การฉีดพ่นฮอร์โมนควรฉีดพ่นในช่วงอายุ 15 วันนับจากวันปลูก เพราะในช่วง 14 วันแรกเขาจะใช้สารอาหารเดิมที่มีอยู่แล้วในท่อนพันธุ์เพื่อสร้างการแตกรากและแตกตาใบ หลังจากนั้นคือวันที่ 15 เป็นต้นไปหลังจากวันปลูก เขาจะเริ่มดูดซึมซับอาหารทางดินและทางใบ การให้อาหารทางใบในช่วง 15 วันแรกจึงมีความสำคัญอย่างมาก เพราะจะทำให้พืชสร้างการเจริญเติบโต และสร้างการแผ่กระจายของรากได้เป็นอย่างดี สิ่งสำคัญคือต้องใช้ให้ถูกสูตร อย่างเช่น ช่วงระยะแรกก็ต้องใช้สูตร 2555 ผสมน้ำหมักมูลสุกร น้ำหมักมูลสุกรจะมีธาตุอาหารฟอสฟอรัสสูงกว่าไนโตรเจนและโพแทสเซียม ซึ่งธาตุอาหารฟอสฟอรัสจะช่วยสร้างการเจริญเติบโตและแผ่กระจายในส่วนของรากได้เป็นอย่างดี การฉีดพ่นฮอร์โมนควรฉีดพ่นในตอนเช้า และต้องเป็นวันที่มีแสงแดดเป็นช่วงเวลาที่ใบมันสำปะหลังกางเต็มที่ ฉีดพ่นฮอร์โมนไม่ควรฉีดเวลาเย็นและเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฉีดฮอร์โมนให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรฉีดในช่วงเวลาเช้าในช่วงเวลาประมาณ6โมงเช้าถึง3โมงเช้าอย่างช้าไม่เกิน3โมงครึ่งเพราะในช่วงอากาศที่ยังไม่ร้อนพืชจะเปิดปากใบกว้างที่สุด ทำให้พืชดูดซึมซับได้อย่างรวดเร็วและสังเคราะห์แสงได้ทันที แต่ถ้าพ่นในตอนแดดจัดหรือในช่วงเวลา3โมงครึ่งถึง4โมงขึ้นไป พืชจะปิดปากใบเพื่อลดการระเหยของน้ำการดูดซึมซับของพืชจะน้อยลง และการฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบต้องฉีดไปที่ใต้ใบนะเพราะปากใบพืชจะอยู่ใต้ใบ 70% อยู่บนใบ 30% และต้องเป็นใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนนะครับผมที่กลางเต็มที่แล้วต้องคาดว่าฝนไม่ตกเพราะถ้าฝนตกฝนจะชะล้างปุ๋ยหรือฮอร์โมนของเราเสียทิ้งหมดนะครับและช่วงเวลาเย็นกับเวลาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเรามาดูกันว่าทำไมนะครับช่วงเวลาที่ไม่ควรฉีดคือช่วงเวลาเย็นและช่วงเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงเวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมีความชื้นในอากาศสูงสิ่งสำคัญคือปากใบพืชจะไม่เปิดการดูดซึมซับของพืชจะน้อยลงและช่วงเวลาเย็นพืชจะไม่สามารถดูดซึมซับอาหารได้และเป็นช่วงเวลาที่พืชคายน้ำออกมาในวงเล็บนะครับ ปุ๋ยและยาบางตัวฉีดพ่นในตอนเย็นและตอนเวลากลางคืนวงเล็บปิดนะครับผมอีกซ้ำยังทำให้ฮอร์โมนตกค้างเป็นสาเหตุก่อให้เกิดเชื้อราหรือโรคและแมลงตามมานะครับก็คือการฉีดไม่ถูกวิธีและไม่ถูกเวลา การฉีดไม่ถูกวิธีและไม่ถูกเวลาเนี่ยจะมีอะไรตามมาเดี๋ยวมาฟังกันครับเป็นสาเหตุที่หลายๆคนมองข้ามนะครับในการฉีดพ่นฮอร์โมน คือการพ่นฮอร์โมนหรือปุ๋ยน้ำที่ไม่ถูกวิธีและไม่ถูกเวลาการฉีดพ่นฮอร์โมนต้องฉีดพ่นไปที่ใต้ใบนะครับเพราะว่าปากใบพืชจะอยู่ใต้ใบ 70% อยู่บนใบ 30% ถ้าฉีดไม่ถูกวิธีและไม่ถูกเวลาจะมีฮอร์โมนตกค้างอยู่บนใบพืชถ้ามีการตกค้างแมลงก็จะมากินของเหลือหรือของตกค้างอยู่บนใบพืชนี่แหละครับคือสาเหตุของโรคและแมลงเพราะแมลงคือพาหะนำโรคนอนเวนขอกราบสวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าและพบกันใหม่กับสาระดีๆกับช่องนอนเวนการเกษตรนะครับผม